หัวหน้าหมู่บ้านยังไงตอนนี้นกกูช่วงนี้มาจัดเป็นคนเมตานี้คนยังไม่รู้จัก ยูกิบอยยูกิบอย มา งงดิงงดิโอ้โหโจช็อตนี้ไปไม่เคยเจอซิปทวิตมาได้เลยหนุ่ม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรารายนะครับและวันนี้คุณอยู่ในเกม Summoner War Lost Centuria ซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนนะครับมารู้จักกับการเคาน์เตอร์ skill นี่ครับผมและจากคลิปวิดีโอที่แล้วแล้วเนี่ยผมได้เจ็บช้ำน้ำใจนะครับ3คลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยผมได้แตกไปเยอะเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับมันก็ทำให้ผมเนี่ยได้เจอกับเส้นทางที่มันไม่ใช่เส้นทางหลักนะครับผมหลังจากที่ผมได้เอาตัวละครสีเทาสีเขียวสีม่วงมาลองใช้ดูครับและสรุปว่าผลที่เกิดขึ้นคือแม่งเก่ง และการันตีโดยการใช้กับผมตอนผมอยู่ top 100นะครับว่าไต่ rank top 100ได้จริงๆคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปรู้จักนะครับผมกับตัวละครที่เก่งมากๆที่ไม่ใช่ตัวละครสีส้มนะครับพร้อมหรือยังครับผมก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ให้กับเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับพวกเราจะรักเกม Real Time PVP เกมนี้ด้วยกันนะครับผมไปลุยกันเลย เอาละครับผมซึ่งตัวละครลูกรักของผมเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราจะแนะนำไปทีละตัวนะครับสำหรับตัวแรกนะครับผมตัว damage ก่อนเลยนะครับตำแหน่ง damage ผมบอกเลยว่า damage หมู่บาลิสต้านะครับย้อนไปเมื่อวันแรกที่เกมเปิดตัวนะครับผมได้ทำคลิปวิดีโอไว้แล้วนะครับผมว่าบาลิสต้าเนี่ยจะออกมาเก่งแน่นอนนะครับในอนาคตและตอนนี้ทุกๆคนก็ได้ใช้เป็นตัว damage หลักแล้วนะครับสำหรับตัวละครที่หาง่ายและเก่งมากๆนะครับผมและในกลุ่มก็พูดถึงกันอย่างเยอะแยะมากมายต่อมานะครับผมโจ๊กลมนะครับผมเป็นตัวละครที่ฆ่าเมตาน้ำได้อย่างดีไม่ว่าจะเป็นนะครับพ่อน้องน้อยนกแก้วนะครับหมายถึงตัวไหนตัวนี้ครับที่เขามีธาตุตัวเองเป็นธาตุน้ำครับหรือเพอร์เซดอนนะครับที่มีตัวเองเป็นธาตุน้ำนะครับผมหรือจะเป็นตัว buff อย่างเมแกนนะครับหรืออีกนะครับเป็นยูริตัวคอนเคาน์เตอร์สมุนไพรหรือแม้แต่กระทั่งนะครับผม meta ที่ยอดฮิตลาปิสนี่ครับผมก็จะโดนไพ่ปลาเข้าเนื้ออย่างรุนแรงนะครับผมเป็นตัว damage ที่เก่งอีกหนึ่งตัวครับพี่ครับมันเป็นตัวสีม่วงหายากเกินพี่แนะนำตัวที่มันไม่ใช่สีม่วงได้ไหม เอาละครับผมวันนี้นะครับตัวละครที่ผมจะมาแนะนำเป็นตัวสีเทา2ตัวแล้วก็ตัวสีเขียว1ตัวนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตัวแรกที่ผมจะแนะนำนะครับผมคือตัวละครตัวนี้ครับผม Violet Step นะครับเป็นการจิ้มเข้าไปนะครับน้องอิมน้ำจิ้มเข้าไปที่หน้า2ครั้งนะครับผมติด critical ในครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาเนี่ยจะโดน CC แช่แข็งด้วยครับผมเป็นยังไงอยากรู้เลยใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันดีกว่าโอเคครับผมเรามาดูช็อตแรกกันเลยนะครับจะสังเกตได้ว่านะครับผมตัวละครของเขาเนี่ยมี5ตัวละครของผมมี6นะครับผมช็อตนี้นะครับบทบาทของเจ้าหอกน้ำมันเป็นยังไงคือการที่ลาปิสจะดูดเนี่ยเขาจะดูดทั้งแถวครับอันนี้4ตัวโพส1ถึงโพส4จะคือแถวหน้าโพส5ถึงโพส8จะคือแถวหลังถ้าอย่างเงี้ยลาปิสจะดูดได้ตัวเดียวครับแล้ว damage ที่ได้รับเกาะที่ได้รับจะน้อยมากกรณีอย่างนี้ต้องทำยังไงต้องหา damage เป้าเดี่ยวแรงๆครับรีบฆ่าให้เสร็จและเอาลาพิสทำต่อครับและหน้าที่นี้จะเป็นใครไปไม่ได้นี่ครับผมเป็นการกด skill counter มาจิ้ม2ครั้งแล้วพอติด critical นะครับผมตัวเขาเนี่ยติด CC ด้วยนะครับแล้วดู stack ที่ติดนะครับผมโอ้โหทั้งต่อเนื่องและ CC นะครับจังหวะนี้แทบจะเป็นเกมของเราเลยครับแล้วฝั่งตรงข้ามใช้อะไรมาเนี่ยลาพิสเนี่ยก็สามารถที่จะดูด4เป้าได้แล้วเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะ burst damage ได้เร็วกว่าเขาแล้วครับในช็อตนี้ โอเคครับผมมาดูหน้าที่ต่อไปนะครับของหอกน้ำในช็อตที่2นะครับผมหอกน้ำมีหน้าที่ในการตัดตัวอื่นออกไปโดยไม่ให้เขาเล่นครับผมหมายความว่ายังไงนะครับช็อตนี้นะครับจะเป็นการไล่ skill แล้วเราจะกดเคาน์เตอร์เพื่อฆ่าเขาก่อนเขาจะไล่ skill เสร็จนะครับ Perfect Play คือตัวที่ไล่ต้องเป็นตัวที่จิ้มครับแต่ไม่ Perfect Play คือเราตัดออกไปได้1ตัวโดยที่เขาเลือดเกินครึ่งครับอันนี้ก็แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับผมเรามาดูกันครับสำหรับช็อตนี้ ดูครับหอกน้ำแข็งศัตรูเปิดการไล่ skill จังหวะนี้เรากดเคาน์เตอร์ครับผม skill ของเราจะออกก่อนนะครับเมื่อเรากดเคาน์เตอร์ก่อนที่เขาจะไล่นะครับนี่สังเกตได้ว่าเขามีช่องว่างของเลือดอยู่จิ้ม1จิ้ม2แตกครับผมต่อยเขาไล่มาก็ไม่เป็นไรนะครับผมบอกเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับว่าผมถึงจัด comp นี้ว่ามันไม่เป็นไรเพราะว่าตัวต่อไปที่ผมจะแนะนำทุกๆคนนั่นก็คือเจ้านกตัวนี้ครับผมทำไมถึงไม่เป็นไรนะเหรอสังเกตได้ว่า max เลือดของผมเนี่ยโดนขย่ำอย่างหนักครับผมโดนขย่ำอย่างหนักมากเจ้าตัวนกตัวนี้เนี่ยคือนกสีเทาครับเดี๋ยวเราจะไปดู stat ข้างนอกกันนะครับหลังจากนกเราโดนฆ่าอย่างหนักหรือเราติด CC อันใดก็ตามนะครับผมดู และจังหวะนี้นะครับทุกคนโดนสาปทั้งหมดแล้วสังเกตเจ้านกตัวนี้ให้ดีนะครับทำไมผมถึงให้ทุกคนเลือกนะครับถ้าทุกคนมี skill นะครับของนกตัวนี้ควรค่าแก่การหยิบมาใช้ครับเป็นนกสีเทาที่เก่งมากๆดูครับตอนนี้ผมติดสาบต่อเนื่องอยู่ทำให้เลือดของผมเนี่ยจะต้องลดลงไปเรื่อยๆครับและ max เลือดของผมไม่เต็มเนื่องจากฝั่งตรงข้ามมีตัว burst skill นะครับอย่างบาเลสต้านะครับแล้วก็อีฟิกไฟทำให้ skill ของเราเนี่ยไม่เต็มวิธีแก้คือการเอานกตัวนี้มาครับปั๊บพอนกตัวนี้ตายนะครับหิน skill จะทำการทำงานนะครับผมดู อันนี้เราสาบไปก่อน burst damage เขาโยก buff กลับมาโอ้จังหวะนี้แทบแพ้ดูครับโอ้เราติดพิษขนาดนี้เราแพ้แล้วงั้นหรือไม่ครับผมนกตัวนี้ตายนะครับผมทำการฮิว 1,000 นะครับให้กับทุกตัวในฝั่งเรานะครับฮิวหมู่และเคลียร์ CC ทั้งหมดทิ้งนะครับหมายความว่าเมื่อกี้6 stack พิษที่ติดอยู่กับเรานะครับผมโดนเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับและนี่ก็คือหน้าตาของเจ้านกตัวนี้นะครับผมนกตัวนี้เนี่ยใช้ได้2กรณีครับคือการดึง damage burst อาทิเช่นเราปา skill ของโจ๊กเราสาบบาเลสต้าไปเราสาบไฟอีฟิกไปหรือเราทำการจิ้มไปหรือเร่งความเร็วไปเราสามารถที่จะกด skill เขาครับเพื่อดึงการ์ดใบนั้นแหละที่มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้กลับขึ้นมาบนมือเราได้อีกครั้งหนึ่งแต่เมื่อเขามีหิน skill แล้วเนี่ยเขาจะเป็นสุดยอดแห่งตัว sup เลยครับผมหมายความว่าเขาสามารถโดนกระทืบได้แต่พอเขาตายนะครับทุกคนจะต้องเลือดเต็มคิดง่ายๆถ้ายืนเป้าถ้ายืน pos 1หรือ pos 2เนี่ยคุณฮิวแน่นอนอยู่แล้วนะครับ6เป้านะครับถึง7เป้าดูง่ายๆคือ 7,000 นะครับผมซึ่งนะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เจ้านกการูด้าตายเนี่ยจะปลด effect debuff ที่ติดอยู่ในตัวทั้งหมดนะครับของพรรคพวกทิ้งและฟื้นฟู HP ให้นะครับผมแข แล้วตัวต่อไปที่ผมอยากจะแนะนำนะครับมาติดๆกันเลยนะครับรอบนี้แนะนำธาตุน้ำ3ตัวนะครับถ้ามีประโยชน์นะครับชื่นชอบมากคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ละเอียดเลยนะครับว่า comp ไหนอะไรยังไงตัวไหนที่เก่งบ้างครับพี่ตัวไหนครับบอกผมได้นะครับยังคันปากอยากคุยนะครับมานะครับสำหรับตัวต่อไปเจ้าบอลน้ำนะครับผมคือตัวที่มีพิษสงมากๆนะครับในการสู้1-1ของเขาถ้าไม่ใช่เป็นขี้ไฟแทบจะไม่มีใครชนะนะครับ 1v1 ผมยกให้เป็นตัวนี้ลูกรักคนที่1ของผมเลยนะครับเทคนิคในการใช้เนี่ยเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นการสับการ์ดบนมือเขานะครับปลด buff ทิ้งนะครับเป็นการ stun หรือแม้แต่ลดพลังโจมตีทำได้หมดทุกอย่างเลยนะครับจ่ายน้อยด้วยเอาละครับผมทำไมผมถึงบอกว่าบอลน้ำนั้นเก่งโซโล่นะครับผมและชนะทุกๆตัวนะครับเพราะเขาออก action animation ไวมากๆครับและตัวที่เขาใช้ใส่นะครับผมถ้าไม่ได้ใส่ต้านทานและตัวของบอลน้ำเองนะครับผมใส่ rune นะครับผมที่เพิ่มความแม่นยำเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะไล่สถานะผิดปกติได้ดีกว่าเดิมนะครับแทบจะไม่มีทางชนะดูช็อตนี้เองครับบอลน้ำจะสามารถคุมมอน2ตัวนี้ให้อยู่หมัดได้เลยครับผมดูครับสังเกตได้ว่าศัตรูทำการไล่ก่อนนะครับผมและบอลน้ำเปิดการไล่มาจังหวะนี้นะครับมีการคุ้มครองขึ้นแล้วนะครับเกิดการไล่เทียมทานขึ้นแล้วนะครับจากชายโยนให้กับอีฟิกไฟ แต่นะครับพอบอลน้ำไล่ skill เนี่ยเมื่อการ์ดใบแรกตกกระทบนะครับผมโจมตี beat up เนี่ยจะทำให้ buff ที่ติดอยู่โดนทำลายทิ้งเลยครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ buff ที่คุณใส่มานะครับไม่ว่าจะเป็น spell 3ไร้เทียมทานหรือคุณจะใส่เกราะเวทหรือคุณจะ buff จากสมุนไพรไอตัวนกแก้วนะครับผมหรือ buff ที่ดูดมาจากยูริโดนปลดทั้งหมดนะครับบอลน้ำเนี่ยสามารถที่จะปลด buff ได้ทั้งหมดเลยช็อตนี้อีฟิกไฟตายปั๊บและเอฟเฟกต์ต่อไปที่จะทำงานนะครับกลุ่มโจมตีฉลับลด damage แล้วก็ติด stun ครับดูโจมตีฉลับลด damage และติด stun ครับแค่นี้ครับบอลน้ำก็จะได้ตีฟรีไปเรื่อยๆเมื่อชายเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าชายออก action ไวมากแบบเอาโล่มาชนตุ้มเอาโล่มาชนตุ้มเราแม่งเคาน์เตอร์แทบไม่ทันพอเรารู้จักเรื่องเคาน์เตอร์เราก็ต้องมารู้จักเรื่องแอนิเมชันของตัวละครบางตัวมันจะไล่นานอย่างเงี้ยเรามีโอกาสเคาน์เตอร์ได้ตลอดเวลาแต่บางตัวจะไล่ไวมากๆครับดูช็อตนี้อ้าวปึ๊บชายกดปั๊บเนี่ยท่อนเนี้ยถ้าเรากดไม่ทันเนี่ยผมคลิกทันเห็นไหมครับถ้าเราไม่กดไม่ทันเมื่อไหร่มันชนหน้าเลยครับผมเราจะติด stun นะครับแต่ช็อตนี้ปั๊บเห็นไหมมันจะชนแล้วเนี่ยเผลอๆชนแล้วด้วยเนี่ยเลือดแม่งเด้งแล้วเนี่ยแต่บอลน้ำกดปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือลบ buff เห็นไหมครับเมื่อกี้เขามี buff สีเขียวอยู่บนหัวนะครับผมลบ buff ทิ้งไปจังหวะที่2นี่เห็นไหมครับ CC3 ฉลับลด damage นะครับเบาแล้วทีนี้ถ้าคุณมี skill ม่วงเนี่ยสามารถที่จะใช้ซ้ำได้อีกนะครับผมนั่นหมายความว่าเนี่ยครับการ์ดที่ทิ้งไปเมื่อกี้ขึ้นมือมาแล้วครับ stun เขายังรีไม่ถึงครึ่งหลอดเลยครับเราใช้ซ้ำได้อีก ปัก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 เห็นนะเรียบร้อยนี่ครับ auto win ใช้ซ้ำได้อีกคือเขายังไม่ทันกลับบ้านน่ะตายคาบ้านน่ะโอ้โหและนี่คือตัวละครสีเขียวนะครับ ทีนี้เราอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเอ้ยพี่แล้วเมื่อกี้พี่พูดเรื่อง rune น่ะยังไงนะครับตัวละครไหนใส่ rune อะไรนะครับผมแนะนำเลยนะครับบอลน้ำเนี่ยให้ใส่ rune นะครับผมที่มี orb แม่นยำครับผมมี orb แม่นยำและสามารถที่จะใส่ rune ที่3ชิ้นบวกแม่นยำได้เลยนะครับหมายความว่าอะไรมันจะมี rune อีกลักษณะหนึ่งครับที่เราสามารถสร้างได้นะครับผมเป็น rune ที่บวกความแม่นยำโดยเฉพาะครับอาทิเช่นอย่างนี้ครับผมเขาจะบอกเลยครับว่า rune นี้เมื่อใส่ครบ3อันแล้วนะครับจะเพิ่มความแม่นยำ30และใน rune ตัวนี้นะครับเราเองนะครับก็ craft เป็นให้ติด orb แม่นยำมาด้วยนะครับพอแม่นยำบวกแม่นยำแล้วตรงนี้แม่นยำเยอะนะครับบอลน้ำจะไล่ไม่มีทางพลาดครับไม่ใช่กรณีเดียวกับบอลน้ำทุกกรณีครับอาทิเช่นตัวนี้ครับพอไล่ปุ๊บคิงลมเนี่ยจะสามารถเผาการ์ดบนมือเมื่อไหร่ก็ที่เรามีแม่นยำเยอะๆจะเผาได้เยอะเช่นกันครับกับศัตรูเนี่ยถ้าเขามีป้องกัน buff เยอะๆต้านทาน buff เยอะๆเขาก็จะไม่ติดครับเขาจะขึ้นคำว่าต้านทานใหญ่ๆเลยแล้วก็จะสาบเขาไม่ติดครับผมนะครับเป็นการ counter skill ของ rune กันอีกทีนึงครับผมโอ้โหลึกมากๆสำหรับเกมนี้ ใครที่ชอบเกม PVP Real Time นะบอกต่อเพื่อนเลยนะผมบอกเลยว่าสนุกมากๆสำหรับเกมนี้นะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะเราสามารถเล่นกับเพื่อนหรือกระชับแมตช์กับคนในกิลด์ได้นะครับโดยวิธีการกดอย่างนี้เห็นไหมแมตช์แต่ระดับเราคุยกับเขาได้เลยหรือเราจะสมาพันธ์ตรงนี้แมตช์เชื่อมความสัมพันธ์เรากดปั๊บเพื่อนกดสู้กับเราได้เลยนะครับในตรงนี้นะครับผมเล่นบ่อยกับเวลาผมจัด deck มาใหม่ผมก็จะลองกับคนในกิลด์ก่อนนะครับอารมณ์ประมาณนี้แต่วันนี้นะครับเราจะมาลุยในแมตช์จัดอันดับครับที่ตำแหน่ง 3,000 กว่าถ้วยขึ้นไป นะครับให้ทุกคนได้เห็นเลยจริงๆว่าไอตัวพวกนี้สีเทาสีเขียวเนี่ยมันใช้ได้จริงๆนะครับผมจะรวบรวมไฮไลท์มาให้ทุกคนดูนะครับผมแต่ก่อนจะไปขออีกนิดนึงนะครับตอนนี้นะครับสายฟรีอยู่ไม่ได้เลยครับพี่ผมเจอเลเวล20นู่นนี่นั่นเวอร์นะครับผมอย่างดีก็10 11นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าโหมดนี้แหละที่เราจะได้สำแดงเดชคือทุกๆครั้งเวลาคุณเปิดกาชานะคุณจะใช้ 2,700 เพชรม่วงนะครับแต่คุณใช้แค่100จ่ายเข้าโหมดนี้ครับแล้วคุณก็จะถ้าคุณชนะครบ10 ครั้งนะครับตรงนี้ทุกคนเท่าเทียมกันหมดนะครับผมคุณจะสะสมการ์ดทั้งหมดเนี่ยเข้าไปในกล่องครับแล้วก็จะสามารถทำให้คุณรับรางวัลชนะติดต่อกัน10 ครั้งซึ่ง โอ้โหโคตรคุ้มอ่ะถ้าคุณเก่งจริงอ่ะอ่าน skill ออกอ่านถูกหมดน่ะคุณมาเล่นโหมดนี้นะ10 วันของเต็มอะเลเวลเกิน11อะพนันเลยเพื่อไม่การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมไป เอาแล้วหัวหน้าหมู่บ้านยังไงตอนนี้ที่มีแล้วต่อยกัน 3-2 ยูกิบอยยูกิบอย ยูกิบอยนกกูช่วงนี้มาจัดไม่คนเมตานี้คนยังไม่รู้จัก ยูกิบอยยูกิบอย ยูกิบอยดูด เปลี่ยนมือ ยูกิบอยยูกิบอย ก็มาดิยูกิบอยยูกิบอย เฮ้ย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  เฮ้ยแปลกๆแล้วแปลกๆแล้วตอนนี้แปลกๆอีกแล้ว เฮ้ยแปลกๆแล้วไอ้เหี้ยโยกบัฟมาที่กูอย่างนี้ไม่ใช่ละ เหี้ยท่าไม่ดีสัสๆเลยตอนเนี้ย ส่งไม่ดีเลย มา งงดิงงดิโอ้โจช็อตนี้ไปไม่เคยเจอทิศทวิตมาได้เลยหนุ่ม เมตาใหม่ไอ้น้องเมตาใหม่ ยูโน่บรอย เอาละถึงเวลาละไปตายซะ สนุกกันมากพอ ชิบหายแล้ว เอาหน่อยกิม ทำหน้าที่ ไล่แดดละโบ อุ้ยฟีดกูได้ไงอะเฮ้ยทำไมผมฟีดอะ โอ้ความรู้ใหม่เหมือนกัน สุดว่า ดูดไม่เข้า ความรู้ใหม่เอาไปรู้ซะ จะได้ไม่ผิดอีกเอาไปกิน มา ต้องมาคุยกันละ ปัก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 สตัน บอลทอง10,000ตัวนี้10,000มึง โดน เอาละครับผมและสำหรับคนที่จะเข้ากิวของผมนะครับผมตอนนี้นะครับกิวของเรารับอยู่ที่นะครับ 3,300 ถ้วยนะครับผมสามารถเข้ามาได้นะครับผมสำหรับคนที่เล่นประจำไม่ประจำว่ากันนะครับคุยกันได้หมดเพื่อนกันนะครับชอบเกมเดียวกันนะครับสามารถมาได้หมดเลยนะครับซึ่งขอเข้ามาได้เลยนะครับชื่อกิวก็คือชื่อนี้เลย นะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับลิงก์ดาวน์โหลดผมหามาให้แล้วนะครับเลื่อนลงไปข้างล่างใช้แค่นิ้วโป้งสัมผัสนะครับไม่ต้องกดเข้าไปในข้อมูลเพิ่มเติมมีลิงก์ดาวน์โหลดให้เห็นกันอย่างชัดเจนนะครับผมแล้วมามันกันครับสำหรับการ PVP real time ผมบอกเลยว่าถ้าโดนเกมนี้แล้วจะติดมากๆเลยนะครับอยากให้ลองครั้งหนึ่งคุณจะติดไปอีกยาวเลยครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับเจอกัน